พี่อัลฟาค่ะ
พี่อ
Okay, please.
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
어, 감사합니다. 오, 여기 한국 팬도 있어요?
อ่าเป็นไงให้เริ่มด้วยอังกฤษแทงไปเลยเกาหลี
โอ้โห อืม
จ้ะอืม
어,네, 감사합니다. 네.
ไหนไหนขอแบบจีนหน่อย
몇, 오케이.
อืม
어! 어, 여기도? 어, 안녕하세요. 안녕하세요. 어, 감사합니다. 네. 오케이. 어, 어,谁可以说어, 平好，大家好，
โอ้โห
大家好，大家好，大家好，
你好，你好，
大家好。
吃饭吗？
啊，
สมเป็นประธานนักเรียนจริงๆค่ะ คุณพี่พุ่มกับบอกนะคะทักทายนะคะ หลากหลายจริง
So, um, hi, international fans. Thank you, you guys, for coming today. We so excited and so appreciate that you guys like spend your time for us. Thank you.
อ่าน่ารักมากนะคะ จริงๆแล้วก็ด้วยกำลังใจนะคะ แล้วก็แรงใจจากทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ในแต่ละ อี พี เลยนะคะ เราจะสังเกตได้จริงๆอ่ะพวกเราอ่ะคือเป็นนักส่องเหมือนกัน เราก็จะส่องดูใน X อะเนาะว่าเวลาเราขึ้นเทรนด์ต่างๆ หรือว่าเวลามีใครนะคะพูดถึงเราต่างๆ ในแง่มุมไหนบ้างนะคะ แล้วก็มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เราจะได้รับนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในทุกสัปดาห์ค่ะ เทรนด์ของ X นะคะก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะคะจนถึงระดับ worldwide เลยนะคะ ยังไงพวกเราขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ จริงๆต้องขอบคุณไม่ใช่แค่เฉพาะที่อยู่กันตรงนี้ขอบคุณไปถึงผู้ชมทางบ้านทุกคนที่ที่ติดตามเรามาตลอดด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เด็กๆล่ะคะเป็นยังไงบ้างลูกสำหรับกระแสตอบรับที่ได้รับทาง
เออ
X ที่เราเห็นจนขึ้นเทรนด์เป็นแบบ worldwide เลย
โอ้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เกินคาดของพวกเราทั้งทีมเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าจะทำให้ผู้ชมทางบ้านแบบได้รับรู้ความรู้สึกความอบอุ่นของเรื่องนี้ ความแบบความ